สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมจักรินรถมือสองนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเด้อนะครับ เนื่องจากคุณพ่อผมเสียในวันเมื่อวานนี้เนาะครับ เมื่อวานนี้ก็คือ น่าจะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคาร ผมก็จำบ่ผิด ต้องกราบขอโทษพี่น้องเด้อครับเด้อ กะสิเรียนมา เรียนเชิญนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ผมจำได้ก็ดี หรือจำบ่ได้ก็ดีเนาะ อาจสิบ่ได้เรียนเชิญด้วยตัวเองนะครับ ขอใช้สื่อทางเฟซบุ๊กนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ บอกต่อนะครับ ทางด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือทางเฟซบุ๊กเนาะ วันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ ผมสิได้นะครับ ฌาปนกิจศพคุณพ่อประดิษฐ์ ผาทองนะครับ ที่วัดธรรมวาสบ้านแต้นะครับผม ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรีนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ คุณพี่นะครับ คุณพ่อ แล้วก็คุณแม่ แล้วก็พี่น้องทุกท่านเนาะ ที่ผมบ่ได้เอ่ยนามนะครับ คือบางทีผมก็จำบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็ใช้เฟซบุ๊กทางด้านนี้เรียนเชิญประชาสัมพันธ์นะครับ บอกพี่น้องทุกท่านเด้อครับเด้อนะครับ มาร่วมฌาปนกิจศพคุณพ่อประดิษฐ์ ผาทองที่วัดธรรมวาสบ้านแต้นะครับ ในวันพฤหัสที่สิถึงนี้ครับ ก็คือสวดอภิธรรม 2 คืนนะครับ ผมก็นึกบ่ออกคือกันนะครับ ว่าผมสิใช้คำใดดีนะครับ ก็คือขอเว้าตามนี้เลยนะครับ พี่น้องนะครับ บอกบุญมาทั้งพี่น้องนะครับ ก็คือวันพฤหัสนะครับเนาะ ที่สิฮอดมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นผมสิได้ฌาปนกิจศพคุณพ่อประดิษฐ์ ผาทองนะครับ คือเป็นพ่อของผมเองนะครับ มันเว้าบ่ออกพี่น้อง <laughs> ครับ บอกพี่น้องทุกคนนะครับเด้อนะครับผม พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง แล้วก็หรือเพื่อนสมัยเรียนนำกันนะครับผมทุกท่านนะครับ ที่ผมบ่ได้เอ่ยนามเด้อครับ อาจบ่ได้ไปเชิญไปบอกฮอดบ้านนะครับ ฮอดซองนะครับ ผมใช้สื่อเฟซบุ๊กทางด้านนี้นะครับ แล้วก็คำเว้าใดที่ผมเว้าผิดไป ผมต้องกราบขอโทษพี่น้องทุกท่านทางเฟซบุ๊กนำ เพราะว่าผมก็บ่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เป็นครั้งแรกของชีวิตผมเลย เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ